คำถามข้อต่อไปนะครับเขาถามว่า สตรีมีประจำเดือนทั้งเดือน จะถือศีลอดสุนัตได้ไหม อ่านี่พี่น้องฟังให้ดีนะครับ ถึงแม้พี่น้องเป็นผู้ชาย พี่น้องก็มีภรรยาเวลาภรรยาถามพี่น้องจะได้ตอบถูก อ่า ถึงแม้ว่าตอนนี้ยังไม่มีสมมุติก็ในอนาคต ถึงในอนาคตก็ไม่อยากมีสมมุตินะครับเราก็ได้บอกคนอื่นเวลาเขาถามเราก็จะได้ตอบเขาได้ ก็มีประโยชน์อยู่ดีนั่นแหละ อ่าเลยรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามนี่เนี่ย ใช้ได้นานจริงๆคำโบราณนี่ใช้ได้นานจริงๆ ผู้หญิงที่มีประจำเดือนทั้งเดือน เขาพูดหรอกว่าประจำเดือนทั้งเดือนความที่ว่ามาเลือดทั้งเดือนเขาก็พูดเลยพูดในภาพรวมว่ามาประจำเดือนทั้งเดือน ทั้งที่ความเป็นจริงแล้ว ประจำเดือนของผู้หญิงเต็มพิกัดสิบห้าวัน อ่านั่นพี่น้องจำให้ดีนะสิบห้าวันเท่านั้นแหละ สิบห้าวันกับสิบห้าคืนเท่านั้นแหละเกินกว่านั้น เป็นอิสติฮาดะห์อ่าอิสติฮาดะห์นี่คือเลือดเสีย เลือดเสียนี้ จะต้องละหมาดนะครับวาญิบต้องละหมาดแต่ถ้าประจำเดือนฮารามละหมาดนะละหมาดนอกจากไม่ซอแล้วได้บาปด้วยอันนั้นต้องเข้าใจให้ดีนะ แต่ถ้าเลือดเสีย วาญิบต้องละหมาดไม่ละหมาดนั่นแหละบาปนะ เลือดอิสติฮาดะห์ ไม่ต้องอาบน้ำยูนุบ แค่ไปล้างล้างล้าง ทำความสะอาดให้ดีเอาอะไรมาปิดไว้ให้ดีแล้วก็เอาน้ำละหมาดและก็ละหมาด นั่นคืออิสติฮาดะห์ แต่ถ้าเลือดเฮด ล้างอย่างเดียวมันไม่พอมันต้องให้หมดเฮด ล้างให้สะอาดแล้วก็ยกหะดัส เข้าใจที่นี้นะครับ อ่า ทีนี้ ที่ท่านถามว่ามาทั้งเดือน หมายถึงว่า ทั้งเดือนที่ว่านั้นมันไม่ใช่ประจำเดือนนะประจำเดือนแค่ ครึ่งเดือนหรอกนั่นคือประจำเดือนสิบห้าวันหรอก เกินไปจากนั้นเป็นอิสติฮาดะห์ ก็หมายความว่าตอนที่มาอิสติฮาดะห์ ยังสามารถ ถือศีลอดสุนัตได้ปกติ แต่ถ้าตอนเฮดล่ะตอนเฮดไม่ได้จะถือศีลอดสุนัตไม่ได้เด็ดขาดอย่าว่าแต่ศีลอดสุนัต ละหมาดฟัรดูห้าเวลายังไม่ได้เลย ฮ่าฮ่าฮ่ายิ่ง ถือศีลอดสุนัตอ่ะยิ่งแล้วใหญ่เลยทีนี้ อ่าพี่น้องครับพี่น้องฟังให้ดีนะ อิสติฮาดะห์ เลือดอิสติฮาดะห์นะหมายถึงเรามาประจำเดือนสิบห้าวันครบและสิบห้าวันวันที่สิบหกยังมาอีกสิบวันที่สิบหกนั้นเป็นอิสติฮาดะห์แล้วนะเป็นเลือดเสียเลือดเสียนี่วาญิบต้องละหมาดนะครับ มีสามีสามีสามารถเอาความสุขกับนางได้ ศาสนาไม่ได้ห้ามนะ อ่า แต่ถ้าตอนประจำเดือนอันนั้นฮารามนะ แต่ตอนที่อิสติฮาดะห์ ฮาลาล นั่นพี่น้องต้องเข้าใจนะ และเวลาอ่า เวลาเราจะอาบน้ำละหมาด จะต้องเอาในเวลาของละหมาดนั้นๆ โซฮู ข้าวตีสิบสองสี่สิบสมมุตินะครับ คนเป็นอิสติฮาดะห์จะไปเอาน้ำละหมาด ตั้งแต่เที่ยงครึ่ง เอาไม่ได้นะไม่ซอสำหรับเขา แต่ถ้าคนทั่วไปเอาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าก็ได้ไม่ใช่ปัญหาเอาเจ็ดโมงเช้าค่อยละหมาดโซฮู ก็ไม่ผิด แต่คนที่เป็นอิสติฮาดะห์จะต้องเอาในเวลาของมัน ก่อนที่จะเอาน้ำละหมาด ให้ชำระล้างให้สะอาด และก็ปิดให้ดี อ่าต้องเข้าเวลาก่อนนะที่พูดนี้ก็เวลาเข้าก่อนนะ เข้าเวลาโซฮูแล้วต่อไปล้างเข้าห้องน้ำล้างให้สะอาดปิดให้ให้เรียบร้อยแล้วก็เอาน้ำละหมาดแล้วก็ละหมาดทันทีอย่ารั้งรอ ศาสนาอนุญาตรอเพื่อละหมาดญะมาอะห์เท่านั้นแหละ ถ้าไม่มีการละหมาดญะมาอะห์ไม่อนุญาตให้รอรีบทำเลย ทำเสร็จ น้ำละหมาดนั้นจะเก็บไว้ละหมาดอาซัดได้ไหม เรายังไม่ตดไม่อะไรไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว อ่าผู้หญิงเป็นอิสติฮาดะห์ จะฮุกมคล้ายกันกับผู้ชายเป็นซุลซุบุล ยังไงซุลซุบุลอ่า คำว่าผู้ชายซุลซุบุลเนี่ยผู้ชายเยี่ยวไม่สุด เยี่ยวประปรายไหลมาเรื่อยไหลมาเรื่อยนั่นก็เรียกว่าผู้ชายซุลซุบุล ซุลซุบุลนี้ ก็ไม่อนุญาตและก็ไม่ซอที่จะเอาน้ำละหมาดก่อนเวลาเช่นเดียวกัน ให้เข้าเวลาก่อนผู้ชายที่เป็นซุลซุบุลเนี่ยที่เยี่ยวไม่สุดน่ะ เยี่ยวประปรายประปรายแต่มาออกเรื่อยออกเรื่อย เข้าเวลาแล้ว ต่อล้างให้สะอาดแล้วก็พันให้ดีแล้วก็เอาน้ำละหมาดแล้วก็ ทำการละหมาด เมื่อทำการละหมาดวักตูนั้นเสร็จ ถึงไม่ตดไม่ไม่กระทบผู้หญิงพอวักตูหน้า พอวักตูหน้าก็ต้องเอาน้ำละหมาดใหม่จะใช้น้ำละหมาดเดิมไม่ได้ อ่านี่คือกรณีผู้ชายซุลซูบูลคล้ายกันกับผู้ชายอิสติฮาดอ่ากับผู้หญิงอิสติฮาดะฮุกมเหมือนกันเลย แต่ถ้าคนปกติแบบเราเราท่านท่านเนี่ย เอาน้ำละหมาดละหมาดซุฮุรเสร็จแล้ว ยังไม่ได้ผายลมยังไม่ได้เข้าห้องน้ำยังไม่กระทบผู้หญิง อาซาดเข้าน้ำละหมาดนั้นใช้ได้เลย ละหมาดอาซาดเสร็จกับน้ำละหมาดที่ทำ ทำในวักตุซุฮุรเมื่อกี้นั่นแหละ ละหมาดได้เลย แล้วอยู่มาอยู่ไปอ้าวมักริบเข้าน้ำละหมาดยังไม่เสียก็ละหมาดได้อีก ละหมาดมักริบเสร็จอิชาเข้าน้ำละหมาดไม่เสียก็ยังได้อีก เข้าใจทีนี้นะครับอ่านั่นคือ คนปกติ แต่ถ้าผู้หญิงที่เป็นอิสติฮาดะห์กับผู้ชายซุลซูบุลก็จะเป็นลักษณะที่ผมอธิบายเมื่อกี้ อ่าหนึ่ง หนึ่งครั้งน้ำละหมาดใช้ได้แค่ในวักตูเท่านั้นแหละ วักตูต่อไปต้องเอาใหม่ <laughs>